สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยฮานอย4ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับธันวาคม 2566 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากนะครับคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ผมให้0กับ4ผลที่ออก502กับ7702เราไม่มีเนาะเน้น03ออก02ใครรูดที่0นะครับเข้าไปที่02นะครับรอบนี้ สายรูดนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษให้3กับ0นะครับผลที่ออก010กับ51ของเรา01ไม่มีเนาะ10นะครับ3ไม่มานะครับใครเอา0ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่10นะครับรอบนี้ ส่วนนะครับผมฮานอยปกติหน้านี้ ฮานอยปกติผมให้0กับ8นะครับผลที่ออก57788นะครับเบิ้ลบนล่างเลยเนาะอุตส่าห์เน้น87นะครับแยกกันอยู่อีก นะครับผม เนาะอุตส่าห์เนี่ยหลัก7เนี่ยให้นะครับแต่เขาออก77 0ไม่มารอบนี้นะครับ8มาแทนใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่88นะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับให้3กับ9นะครับผลที่ออกนะครับ85131นะครับรอบนี้9ไม่มาแต่ว่าใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่31ตรงๆเน้นๆนะครับ วันนี้มาในตัวรอง3รอบเนาะสายรูด1รอบนะครับวันนี้เนาะตัวสายเจาะก็มา1รอบนะครับก็ถือว่ามาทั้ง4รอบนะครับตัวเด่นเนาะตัวเด่นเนี่ยถือว่ามาทั้ง4รอบเลยแต่ว่าแค่เราให้สายรูดไม่ถูกนะครับเนาะผมเอาเป็นตัวรองนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับสายรูดด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆเนาะ ก็อยากให้พี่สมาชิกมีโชคกันนะครับ ฮานอยนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับพี่ๆฮานอยเฉพาะกิจ ผมให้ไปที่เลข1แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข7 70 72 75นะครับ10 12 15 3ตัวนะครับผม170นะครับ เมื่อวานนี้0มาเดิน2รอบนะวันนี้ก็ไม่แน่นะครับถ้าใครชอบก็ติดไว้นะครับ0ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้0กับ3นะครับ ได้0กับ3ผมให้ไปที่เลข0นะครับ02 07 08นะครับ32 37 38นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่308นะครับ วันนี้ฮานอยพิเศษเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับท่านใดชอบก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นในที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติวันนี้ผมได้ เลข5แล้วก็เลข9นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข9นะครับ93 94 97 53 54 57นะครับ3ตัว เมื่อวานนี้เบิ้ล77กับ88นะครับวันนี้ผมให้เลขเบิ้ลก็แล้วกันนะครับพี่ ให้ไปที่599นะครับให้เบิ้ล9เนาะ นะครับ เมื่อวานนี้77 88วันนี้ไม่แน่นะครับพี่ ตัวเจาะผมให้ไปที่94นะครับ97 53นะครับผม เนาะอันนี้ฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย VIP ฮานอย VIP นะครับ เมื่อวานนี้มาตัวเจาะเนาะ วันนี้ผมให้ไปที่เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 01 03 05 61 63 65 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 0 6 5 นะครับพี่ 065 เนาะ 3 ตัว นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ก็ขอให้มาเด้งๆขอให้ปังๆเนาะทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับ ก่อนออกไปนะครับผมก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหลังขยานะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้นะครับแอดก็ ขาดกำลังใจนะครับเพราะว่าเพิ่งโดนยึดกลุ่มแนวทางไปนะครับเนาะเพิ่งโดนยึดกลุ่มแนวทางไปนะครับผู้ติดตาม 480 กว่าท่านนะครับก็ โดนยึดไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับเนาะเราก็ไม่เก่งด้านนี้ด้วยนะครับพี่เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่ๆก็ยังกลับมาอีกนะครับผมสร้างกลุ่มใหม่เนาะก็ตอนนี้ก็เกือบประมาณ300กว่าท่านแล้วนะครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับที่ยังติดตามเนาะแนวทางของบ่าวหลองแล้วก็คิดถึงน้องแอดนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆเนาะทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ทั้งพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะครับวันนี้ขอให้รวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ